สวัสดีสมาชิกที่นี่มีรักทุกท่านนะคะ มาเจอกับโดริมีรักเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ ว่าด้วยเรื่องของ การเป็นคนมีเสน่ห์ จะทำยังไง หลายคนสงสัยนะคะ อยากเป็นคนมีเสน่ห์มากเลย แต่ไม่รู้วิธีบางคนเป็นคนตรงๆ แต่ฉันก็ อยากจะมี ความสัมพันธ์หรือว่าความรักที่ดีๆเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าฉันตรงมาหลายคนแล้ว ฉันไม่เห็นจะได้อะไรที่มันเป็น ที่ secret ไว้ตามใจที่ฉันต้องการเลย มาฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้จากการ3เทคนิคการสร้าง character ให้ตัวเองมีเสน่ห์ด้วยวิธีการเป็นคน unique unique หมายถึงมีเอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะตัว มันต้องเป็นเกม ภายในและ เพราะฉะนั้นนะคะ 3 เทคนิค ที่จะทำให้คุณดูมี ความจำเพาะเจาะจงเป็นเอกลักษณ์ 1 คือตัดสินใจกล้าตามเสียงของหัวใจ อันนี้จาก ประสบการณ์เนาะที่ลีแบบชอบอ่านหนังสือนะคะ ชอบฟังพอดแคสต์พัฒนาตน แล้วก็เมื่อวานนี้ จะมีคลิปของโค้ชแบงค์นะคะ โค้ชแบงค์ก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจด้านออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ มีคำ quote ของสตีฟ จ็อบส์นะคะ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเพื่อนๆสงสัยกันไหมว่าทำไม Apple เนี่ย ถึงที่พูดง่ายๆว่าปุ่มเดียวก็เสียวได้ประมาณนี้ ทำไม Android ทุกรุ่นไม่สามารถพัฒนาได้ตาม แบบ นวัตกรรมของ Apple เพราะว่าตรงนี้ค่ะ คำกล่าวสุนทรพจน์นะก่อนที่สตีฟ จ็อบส์จะเสียชีวิตไป เป็นคำกล่าวที่ดังมากนะคะ หนึ่งในนั้นอ่ะมันมีนัยยะสำคัญ คือเขาบอกว่า จงกลบเสียงภายนอกแล้วให้ฟังเสียงภายในของคุณ วันนี้ถ้าอยากเป็นคนมีเสน่ห์ unique เป็นคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ คุณต้องกล้าตามเสียงหัวใจตนเอง เสียง ข้างนอกดังเท่าไหร่ ไม่เท่าเสียงข้างในที่มันดัง แล้วจะทำยังไงให้เรากล้าตามเสียงภายในของตัวเอง คือมีความกล้าหาญในการใช้ชีวิต ทุกคนมีความฝัน ทุกคนมีเป้าหมาย ทุกคนมีรูปแบบชีวิตที่มันอยากจะใช้ในแต่ละ บุคคล ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดิเชื่อว่าทุกคนมีเสียง ภายในหัวใจ จงตามมันค่ะ แล้วกล้าที่จะใช้ชีวิต ในแบบที่ใจเราต้องการ และ เป็นคนที่มีความกล้า ในการที่จะถูกเกลียด เวลาที่เราแตกต่าง ถ้าคนไม่ courage ไม่กล้าในการใช้ชีวิต คุณจะเหมือนกับ ไปตามความฝันตัวเองไม่ได้ เพราะคนที่มันมีความฝันมันแตกต่างจากผู้คนทั่วไป เกลียดในที่นี้เขาอาจจะไม่ได้เกลียดเราแบบนั้น แต่มันจะดูแตกต่าง แล้วสมองของเรามันจะ จดจำว่าความแตกต่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันโดดเดี่ยว มันไม่มีพวก เราก็เลยไม่กล้าตามเสียงของหัวใจ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากเป็นคนมี unique มีเสน่ห์ จงกล้าตามเสียงของหัวใจของคุณไปค่ะ แล้วมันจะนำทาง มันจะเป็นตัวต่อเป็นการ connect เป็นการเชื่อมต่อ เพราะฉะนั้น character ที่หนึ่งนะคะ ที่คุณต้องสร้างคือความกล้า ความกล้าหาญที่จะตามเสียงหัวใจของตัวเองที่แท้ true แล้วก็2นะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณ พัฒนา skill เทคนิคนะคะ การที่ทำให้คุณเป็นคน unique คือ พัฒนาตน พัฒนาตนทุกๆด้านเลยนะ สำคัญสุดคือ จิตใจ ภายใน แต่ สมองแล้วก็จิตใจแล้วก็ร่างกายของเรา มันเชื่อมโยงกันตลอดนะ เพราะฉะนั้นวันนี้กายภาพของเรายังไม่เกิดใช่ไหม เราจะทำยังไงให้สมองของเราเชื่อว่าเราสามารถที่จะพัฒนาตนต่อยอดได้ คือกายภาพข้างนอกของคุณ คุณต้องยินดีจากข้อหนึ่งคือคุณกล้าฟังเสียงภายใน ทุกคนอยากจะดีขึ้น ทุกคนอยากจะสวยขึ้น ทุกคนอยากจะเก่งขึ้น ทุกคนอยากจะฉลาดขึ้น ไม่มีใครอยากจะเดินถอยหลังเข้าคลอง เพราะฉะนั้น คือ เปลี่ยนข้างนอก จากวันนี้นะคะ พูดอะไรกับตัวเองเป็นกิจวัตรประจำวัน ถ้ามันเป็นด้านดีดี ถ้ามันเป็นด้านลบเปลี่ยน เสียงภายในพัฒนาจากภายในโดยการใช้ข้างนอกโน้มน้าวจิตใจของคุณ การหายใจหายใจแบบถูกวิธี จะทำให้คุณมีจักระที่เปิด เพราะการที่เราเปิดจักระ ทำไมถึงสำคัญ เวลาคุณชอบบุคคลหนึ่งคนหรือเช่นดารา ระดับประเทศ เขาดูเป็นยังไงคะ สง่างามไหม เขาต้องไปฝึกบุคลิกนะ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจ การล็อกกล้ามเนื้อ วิธีพูด พูดยังไงให้สมองคุณชอบ เพราะฉะนั้นการพัฒนาตนคือข้างนอกของคุณ ถ้าเรายัง ไม่ได้เป็นคนอ่านหนังสือ แต่ว่า มีความกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง เริ่มอ่านหนังสือนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาตน พัฒนาทักษะความคิด คุณฉลาดแค่ไหน ถ้าวิธีคิดของคุณไม่ผ่าน วิธีการของคุณก็จะไม่เกิด วิธีการที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพัฒนาตน อ่านหนังสือแนวพัฒนาตน และที่สำคัญ คือยกระดับ ข้างในหัวใจของคุณ แล้ว มันข้างนอก มันจะเปลี่ยนไปตามความรู้สึกเสียงข้างในของเรา มีเอกลักษณ์ไหม มีเสน่ห์ไหม คนมีเสน่ห์มันต้องแตกต่างเนาะทำไมถึงต้องเรียนรู้ที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนมีเสน่ห์ เพราะมันจะได้ใจทุกอย่างมันจะโน้มน้าวไปโดยอัตโนมัติ คนมองมาแล้วออร่ามันเปิด เริ่มต้นค่ะ แล้วก็ฝึก ให้เวลากับตนเอง เราอยู่ในภาวะของเรียกว่าสภาวะสู้ ด้วยความที่กังวล กลัว กลัวอะไรบ้าง กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวถูกเกลียด กลัว ตาย กลัวจน อะไรต่างๆเนี่ย มันคือพื้นฐานในความคิดในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นพัฒนาตนนะคะ สรุปคือเทคนิคที่2คือการพัฒนาตน ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกของเราสำคัญสุดนะคะ กายภาพของเรา เมื่อกายภาพของเรา พัฒนาขึ้น มันจะมีวิธีการอยากจะพัฒนากายภาพ มันจะมีวิธีการคุณจะอยากออกไปออกกำลังกาย แล้วเมื่อออกกำลังกาย คุณ จะสวยขึ้นจากรูปลักษณะรูปร่างที่คุณดูสวยขึ้นอ่ะ แล้วเสน่ห์มันจะตามมานะคะ เทคนิคที่3กับการสร้าง character ให้ unique เพื่อเป็นคนมีเสน่ห์นำมาซึ่งการดึงดูด ทุกๆสรรพสิ่งอะ everything Jingle Bell อะ คือ มีอารมณ์ เชิงบวก เทคนิคนี้นะคะ จากการ ที่ลิไปเรียนรู้แหละ เพราะว่าลิอยากเป็นคนที่มีอารมณ์เชิงบวกอ่ะ อันนี้จากประสบการณ์ของเรา คือหนึ่งนะ ตื่นขึ้นมาคุณทำสมาธิ หรือ 30 นาทีแรกของคุณออกกำลังกาย พอออกกำลังกายเสร็จ 30 นาทีต่อมา คือการฝึกสมาธิ และ 30 นาทีต่อมา คือการเขียนขอบคุณ เขียนขอบคุณตนเอง ด้วยอารมณ์ที่มันเบา ก่อนเริ่มวัน ก่อนเริ่มงาน ก่อนจะไปทำงาน ก่อนจะไปออกเดท ก่อนจะไปทำกิจวัตร เขียนขอบคุณตนเอง อย่าลืมนะคะว่า วันที่คุณไม่เหลือใครให้กอด วันที่คุณไม่เหลือใครให้รัก วันที่คุณ ไม่มีอะไร คุณยังมีตัวเอง ขอบคุณตัวเอง10อย่าง พอเริ่มเขียนขอบคุณ คุณจะซาบซึ้ง คุณจะรู้สึกว่า ตัวคุณมี คุณค่ามากกว่า อะไรทั้งปวงในโลกใบนี้ แล้ว2คือเขียนขอบคุณเงินค่ะ เงินเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอด เราแล้วก็เงิน ไม่มีเงินคุณตายไหม ตายไม่มีข้าวกิน <coughs> ไม่มีผู้ชายคุณตายไหม ไม่ตายใช่ไหมไม่มีแฟนคุณตายปะไม่ตายแต่ไม่มีตัวเองกับไม่มีเงินคุณตายเว้ย ขอบคุณเงินค่ะขอบคุณ10อย่าง ไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็ได้เพราะคีย์ของชีวิตนะอะไรที่มันเป็นจุดเล็กๆเวลาที่คุณซาบซึ้งขอบคุณมันจะสั่งสม เป็นก้อนพลังงานที่ใหญ่จำไว้ว่าโลกใบนี้คือโลกของคลื่น เพราะฉะนั้นคำว่าคลื่นทั้งความรู้สึกทั้งอารมณ์ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างคุณฉะนั้นเขียนขอบคุณค่ะ ขอบคุณตนเองขอบคุณเงินขอบคุณเงินมากนะคะที่ทำให้ฉันมีกาแฟถ้วยโปรดกิน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้ดูแลครอบครัวขอบคุณที่ฉันมีทำให้ฉันมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ แล้วก็สิ่งที่3ที่คุณต้องขอบคุณคือสิ่งที่คุณมีอยู่ณปัจจุบัน มันเชื่อมโยงยังไงกับการที่เราจะเป็นคนมีเสน่ห์เพราะคนมีเสน่ห์มันต้องอารมณ์มันเทพ แก้ไขปัญหาด้วยความสงบใจ สรุปนะคะคือ3เทคนิคที่จะสร้าง character ของการเป็นคนมีเสน่ห์ การเป็นคนมีเสน่ห์มันต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ค่อยๆเรียนรู้นะคะแล้วเราจะเห็นตัวเอง เวลาที่เราเจอตัวเองคุณจะ ถูกดึงดูด ด้วยสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้น คีย์ของการเป็นคนมีเสน่ห์คือเป็นคนที่ อารมณ์ เสถียรอะ แล้วมันยูนิคแล้วมันได้ใจแล้วไม่ต้องห่วงนะคะคุณจะถูกดึงดูดด้วยพลังงานของคุณภายในเพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดของเทคนิคคีย์ของการเป็นคนมีเสน่ห์เช่นเคยขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วก็ไม่ว่าวันนี้ เพื่อนๆจะกำลังเจออะไรอยู่ในชีวิตขอให้ทุกคนอย่าเสียสมดุลเพราะอะไรเกิดขึ้นแล้ว all is well เพราะที่นี่คือที่แห่งรักแล้ว